ไอ้นี่ไงเจอแล้ว
เอ้า
เนี่ยจะพามากิน
เซียน
อะไร
Pizza Company เหรอ
เขามีของใหม่อยากให้ลองเนี่ยก็เลยจะพามาลองนี่ไง
ไม่บอกผมก่อนแล้วเดี๋ยวนี้เขาสั่งผ่านแอปเอาก็ได้
อ้าวสั่งผ่านแอปเอาได้เหรอ เอ้าเราก็ไม่บอกโหไปไปไปกลับออฟฟิศ
กลับเลยเหรออ่ะจริงปะเนี่ย
ไปไป โอ้โหแล้วให้เดินทำไมเนี่ยแล้วไม่บอกโอ้โหแบบ
ก็เสียนั่นแหละเสียนะชวนผมไป
โอ้โหยังเมื่อยเลยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือจะบอกว่าถ้ารู้ว่าสั่งในแอปได้นะจะไม่พาเดินไปไกลขนาดนั้นเลยนะเนี่ยเหนื่อย
และเซียนก็ไม่บอกว่าแบบแค่จะอยากพาไปกินของใหม่ของ Pizza Company
ก็จะรู้ไหมล่ะปะโท
เอางี้ระหว่างเดินเมื่อกี้ครับผมจัดให้แล้วฮะเซียนเนี่ยผมก็สั่งผ่านแอปพลิเคชันให้แล้วนะเซียนเมื่อก่อนเราจะโทรแบบ1112หรือว่าเราไปกินตามร้านก็ได้นะฮะอันใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่ผมใช้เป็นประจำก็แอปพลิเคชันนี่แหละเซียนนะฮะจัดได้มีบอกโปรโมชั่นครบ
ครับผม ครับผม โอ้โห ก่อนสิ่งอื่นใดครับโอ้โหขอบพระคุณมากเลยนะครับผมมีคนสปอนเซอร์เราแล้ว ดึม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 ตานี้อิ่มแน่นอนนะครับระหว่างนี้ตกลงสั่งไปแล้วใช่ไหม
สั่งแล้วเขาบอกว่ารอประมาณไม่เกิน30นาทีมาถึงเลย
โอเครอแป๊บเดียว
นั่งไป มาแล้วเซียน30 นาทีที่เรารอคอย
ครับ โอ้ย
โอ้ยกินดีนะฮะก็ข้าวไก่ป๊อป
โอ้โห เรียกว่า หิวมากตาเป็นประกายเลยครับสังเกตตาเซียตอนนี้ครับมันจะบิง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 มากเลยครับหิว
เอาตรงข้าวไก่ป๊อปนะฮะทำจากข้าวหอมมะลิและไก่มาแบบเต็มมากนี่
ว่า อันนี้นะฮะอันนี้มันดู
นะฮะ
simple
ครับผม
มันดู simple เหมือนอันเมื่อกี้แต่อันนั้นอะโหด
โอเค ราคาก็ไม่แพง
ยังไง
79 บาทเท่านั้นเองใช้ข้าวหอมมะลิด้วย
ประเด็นคืองี้มันกินง่ายไงคือมาถึงปุ๊บสั่งมาปั๊บเนี่ยมันมาเลยแล้วก็อุ่นๆมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นสามารถสั่งได้ผ่านแอปนะครับหรือใครไม่ถนัดก็ไปกินที่ร้านได้หมดขออนุญาตไล่
นะ ครับผม ครับผม ก็ ครับผมไล่ผมออกไปขอบคุณมากสวัสดี
ไม่ใช่ไล่ เดี๋ยวอยู่ด้วยกันก่อนก็ได้ทั้งที่กูงกนะกูก็อยากกินคนเดียวเหมือนกันแหละ
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะไล่มาดิทีละหน้า
ครับผมอันนี้เลยฮะ
ครับ
ข้าวเทอริยากิไก่ป๊อป
คือตระกูลเขาอ่ะคือซีรีส์ไก่ป๊อปทั้งหมดแต่ว่าจะเป็นอะไรว่ากันอันนี้คือข้าว
ครับผม เทอริยากิไก่ป๊อป
โอเค
ซึ่งไม่ธรรมดา
ทำไม
มีสาหร่ายมาให้โรยด้วย
โอเค กูชอบตอนที่มึงซ่อนเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเราค่อยโรยอีกทีหนึ่ง
ครับผมยังไม่โรย
อ่ะโอเคว่ามา
อันต่อไป
ยังไง
อยากจะเคป๊อปบ้าง ข้าวสไปซี่เกาหลีไก่ป๊อปเนอะ
แจ่ม
อันนี้ก็เหมาะกับเซียนหน่อยชอบสาวเกาหลีไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ชอบก็ชอบโอเคฮะส่วนอันนี้นะฮะอันนี้จะแบบเขาเรียกว่าคลาสสิกเลย
เกาหลีเหมือนกัน
ข้าวเกาหลีไก่ป๊อปนั่นเองนะครับก็จะเป็นไก่ป๊อปสไตล์เกาหลีแบบพื้นๆ
รสธรรมดาหน่อย
yes sir
แต่ใครชอบแบบ spicy แบบเผ็ดๆก็อันนี้นะฮะ
จัดไป
อันต่อไปนะครับสไตล์ไทยๆ
นี่
ข้าวยำไก่ป๊อปครับ
ข้าวยำไก่ป๊อปนะครับอันนี้จะเป็นอย่างนี้นะฮะอันต่อไป
ครับผม ข้าวน้ำตกไก่ป๊อปฮะใครที่ชอบสไตล์ข้าวคั่วก็นี่เลยครับ
ผมขอบคุณมากกลัวไม่อิ่มใช่ไหม
ครับผม ผมเนี่ยแหละครับที่กลัวเซียนจะไม่อิ่มเพราะว่ากลัวข้าว5 จานจะไม่พอ
ขอบพระคุณหลายๆนะครับผม
เลยสั่งมาให้เพิ่มครับผมกับ pizza นะฮะอันตรงกลางเลยเด็ดสุดเพราะอันนี้ผมชอบมากเคยกินเองแล้วนะฮะ
อะไร
pizza golden cheese นะครับผมเป็นหน้าเบคอนและข้างในแบบชีสแบบเทพๆขอบตรงชีสเนี่ยอร่อยมาก
โอเค ก่อนจะไปไกลกว่านี้นะกูรู้สึกบาปแล้ว
ฮะ
ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบเปิดมาตอนหัวค่ำ
กลางคืน
กลางคืนขอโทษนะครับ
แต่ช้าก่อน
อะไร
กลัวถาดเดียวจะไม่พออีก
อะไรอีก
เลยเบิ้ลมาอีก2 อัน
ขอบพระคุณมาก
ครับผม
จริงๆจริงๆมีแถมด้วย
น้ำอารมณ์จัดไปเลยนี่อันนี้พี่ติตี้เขาปล้นไปแล้วนะตอนแรกก็แบบเฮ้ยผมลืมเอามาวางให้
คือเอางี้เอาเป็นว่าเรา full course วันนี้นะครับแต่บอกก่อนว่าวันนี้เราจะรีวิว 5 อย่างมา
ไก่ รอช้าอยู่ใหญ่เริ่มที่ข้าวไก่เทริยากิแล้วกันนะฮะ
ครับผม
เราเริ่มแรกด้วยการที่โรยเข้าไปนะฮะขอท่าโรยหน่อยได้ไหมแบบ
ใจโรยแบบอย่างนี้เลยเหรอทำไมอ่ะ
ไม่ ล้อเล่นก็วางไปนะฮะก็
โอเค
เราจะกินเป็นถ้วยคู่รักแล้วกันนะครับเซียน
สบาย อะไรฮะ
คนละคำสองคำ
เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะเริ่มไปก่อนเลยคำแรก อ่ะโอเค
ยังไงฮะเอาให้มัน
อ่ะอึ๊บ ป้อนดิป้อน ป้อนเดี๋ยวก็โดดศอกเลยให้ป้อนไอ้นี่นี่เลวจริงเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย มัน
มันมา
มาเฮ้ยอันนี้ใช้ได้นะฮะ
ขออนุญาตชิม นี่นะฮะ โหขอโทษนะฮะไม่สามารถจะเรียงให้สวยงามกว่านี้ได้เอ้ยอันนี้นี่ดีกว่านี่ดีกว่าขอโทษนะฮะเพราะต้องการให้มีแบบเห็นไก่ชัดๆอย่างนี้นะครับโอ้โห
นี่ก็บิวเหลือเกิน
พร้อมยังพร้อมยัง
เอาเลย
ว้าว
ผมมีเบิ้ลข้าวด้วย เขาของจริงว่ะอันนี้แบบเกินอะเล่นเกินอะบอกตรงๆอันนี้หิวใช่ไหม
ฮะ
หิวใช่ไหมพอแล้วมั้งเดี๋ยวมีอีกสี่
โห มึงก็เบรกกูสิ
<laughs> พอแล้วมั้ง
โอเค
เฮ้ยผมจะบอกว่าใส่สาหร่ายแล้วมันเข้ากันอย่าง ลงตัวมากๆ
เหมาะมากสำหรับคนที่ทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ
รสเทริยากิออกหวานๆนิดนึงนี่คือแบบผมว่ามันลงตัวมาก
ถูกต้องมาก
ข้าวนุ่มมากนะฮะ
ถูกต้องครับเราจะชิมชิ้นต่อไปผมต้องกลัวปากก่อน นี่กูจริงจังเกมมิ่งมากเลย <laughs> นี่กูรู้กูมีความรู้สึกว่ากูจริงจังกับการกินมากเลย
เอาไปฮะข้าวสไปซี่เกาหลีไก่ป๊อป อันนี้ต้องออกแบบ
เผ็ดๆนิดนึง
เผ็ดๆนิดนึง
ครับ
ผมขอจัดก่อนเลยนะฮะ
ชอบจังเลย
นี่เลยครับผม
ป้าบเข้าไปครับ ป้าบ
พูดต่อเลย
เดี๋ยวกู คือคิวกู มึงนี่ก็
เฮ้ย ใครที่ชอบแบบมาม่าเผ็ดเกาหลีนะอันนี้เผ็ดประมาณนั้นเลย
มันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอขออนุญาต
เป็นไง เป็นไงเผ็ดไหมเผ็ดมาไหม เผ็ดไหม เอาเนี่ยแล้วเอาหืออีกฮะอันนี้ไม่พูดไม่จาอื้อหืออย่างเดียวเขาให้รีวิวไหม
จะให้กูพูดตอนกูกินมึงหน่อย
ใช่ เป็นไง
มันอาจจะเผ็ดน้อยไปหน่อยสำหรับคนที่ชอบความสะใจแต่ผมว่าถ้ากินเป็นเผ็ดแบบธรรมเนียมแล้วผมว่าโอเคมันอร่อยดีกำลังดี
ผมว่ามันก็เข้ากันอยู่นะเพราะด้วยความที่เผ็ดก็กินกับข้าวอย่างเงี้ยบางคนที่กินเผ็ดไม่เก่งนะครับผมแนะนำให้แบบคู่กับข้าวเยอะหน่อยแต่ด้วยความที่ไก่มันก็มาค่อนข้างเยอะไงลองเฉลี่ยต่อจานให้พอเหมาะแล้วกัน อันนี้แข่งกันตรงๆ
เออไม่แล้วผมชอบด้วยถามว่าทำมันจำเป็นไหมแต่ผมว่าข้าวหอมมะลิอ่ะมันนุ่มและอร่อย
ถูกต้องถูกต้องต่อไปเลยดีกว่าครับผมข้าวเกาหลีไก่ป๊อปฮะอันนี้ก็เอาเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลง ป้าบนะฮะ
ผมไปดูจากรายการอะไรมาไม่รู้อ่ะเขาบอกว่ามันต้องกินน้ำกลั้วปากไปก่อน
ผมว่าอันนี้คนที่ชอบสไตล์เกาหลีแต่แบบไม่ชอบกินเผ็ดต้องอันนี้
มาตาผมลองบ้างอ่ะนี่นะโอ้ยโอเคเนาะ
เป็นไง
อ้าว
ไม่เผ็ดเลยอันนี้ไม่เผ็ดเลย
บอกก่อนมันเป็นซอสสไตล์เกาหลีอะรสชาติมันดูโอเคมากเลยครับ
เหมือนจะหวานแต่ก็ไม่หวานนะเหมือนจะเผ็ดมันดูเหมือนจะเผ็ดแต่ก็ไม่เผ็ดเพราะว่าตัวน้ำซอสที่มันราดมามันดูแบบมีพริกๆนิดนึง
ไม่เยอะ
ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกซอสอะไรนะแต่ใช้ได้ใช้ได้โอเค
เอ้ย
ต่อไปเลยดีกว่าเซียนเราข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงประเทศไทยแล้วนะฮะ
อ๋ออันนั้นวนมา
เมื่อกี้ ญี่ปุ่นไง
ญี่ปุ่น
เกาหลีแล้วก็ประเทศไทย
กลับมาไทยครับ
เจ๋งไหมข้าวยำไก่ป๊อปผมขอลองก่อนเหมือนเดิม ดมอีกแล้วเขาดมอีกแล้ว
ติดนิสัยอะขอโทษ
เอาละฮะโอ้ย มีความเปรี้ยว
อ๋อเพราะเป็นยำอะนะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราขอลองหน่อย
ใช้ได้นะฮะแพ้ทรู
โอเค
เป็นไง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
บอกหมอดิ ไม่บอกหมออีกแล้วอาการเป็นไงนี่อื้อหืออื้อหืออย่างเดียวเลย
มันเปรี้ยวกำลังดีครับ
เปรี้ยวนำ
กำลังดี
ครับผมอันต่อไปสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะฮะผม
ครับผม
ข้าวน้ำตกไก่ป๊อปนะฮะ
ฮะ
ดูแล้วอันนี้น่าจะเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยแน่นอน
ครับผมโอ้โหคำโตซะด้วยนะเรา
ข้าวคั่วเด่นมาก
ครับผมป้าบ ต่างไหมคือผมห่วงมากเลยคือผมดูผมกลัวมันคล้ายกันผมก็เลยแบบเอ๊ะมันจะเหมือนกันหรือเปล่าว่าบ้านเราเพราะสไตล์เราชอบกินอะไรเผ็ดๆอยู่แล้วไง
มันต่างแต่เป็นรสชาติที่คุ้นเคยแต่ผมบอกเลยว่าไม่เผ็ดเท่าไก่เกาหลี
ครับ โอเค อืม
ต่างนะชัดเจนนะ
ครับเจน
ชัดเจนแต่ดูเหมือนจะเผ็ดนะอันนี้พูดตรงๆว่าไก่ป๊อป spicy เกาหลีอะเผ็ดกว่าอีกนะอันนั้นเผ็ดน้อยกว่านะ
ใช่
แล้วก็ตอนแรกบอกตรงๆว่าตอนที่ของมาส่งนะฮะ
ครับ
ผมกับเซียนนั่งทะเลาะกันอยู่นานมากอันไหนคือยำอันไหนคือน้ำตก
ครับ
แยกง่ายๆนะครับถ้าเห็นข้าวคั่ว ก็เป็นน้ำตก
ครับ
ถ้าไม่มีข้าวคั่วก็เป็นยำแล้วสีมันจะต่างกัน
นิดเดียวโอเค เด็ดว่ะวันนี้
ผมไม่ได้อยากให้มีแบบนี้บ่อยๆอย่างเลย
ฮะก็ครับฝากทุกท่านด้วย
เดี๋ยวเราจะเรียงลำดับความชอบก่อนขอผมก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
เทอริยากิเป็นเบอร์1น้ำตกเบอร์2 spicy เกาหลีเบอร์3เบอร์4ชอบเป็นเกาหลีธรรมดาแล้วก็เป็นยำครับ
ผมอาจจะเป็นคนชอบกินอะไรที่แบบว่ากินข้าวออกรสชาตินิดนึงอาจจะเป็นเพราะผมติดนิสัยชอบกินอะไรที่มีรสชาติเผ็ดๆนิดนึงหรือมีรสชาติจะจัดหน่อยนะครับผมขอ ข้าวสไปซี่เกาหลีไก่ป๊อปเป็นเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ผมชอบรสชาติมันเผ็ดๆนิดนึง
อันนี้แจ่มแจ่ม
แต่เอาจริงๆนะมันน่าแปลกมากที่ตรงที่ไอ้ข้าวเทอริยากิไก่ป๊อปเนี่ยมันอร่อยว่ะ
มันเด่นขึ้นมาไม่น่าเชื่อ
มัน ทั้งๆที่แบบผมเป็นคนชอบกินรสจัดนะแต่ผมก็กลับชอบมันก็เลยชั่งใจกันเลยอยากสลับกับแก
อ่า
ก็เลยงั้นขออันนี้อันหนึ่งอันนี้อันสองซึ่งจริงๆได้หมดนะครับได้ทั้งคู่ต่อมาพอเป็นอันนี้ปั๊บก็อย่างที่ผมบอกผมด้วยความเคยชินผมก็เลยชอบถ้าเอาจริงๆผมชอบยำตามมา
ครับ ครับผม ครับ
ตามด้วยน้ำตกแล้วค่อยมาเป็นสไตล์เกาหลีแต่ถามว่ามันห่างกันมากไหมห่างกันไม่มากนะเป็นรสนิยมความชอบการรับประทานอ่ะผมอธิบายไม่ถูก
อร่อยคนละสไตล์พูดอย่างนี้ดีกว่า ต่อไปเราขอให้คะแนนเป็นภาพรวมแล้วกันนะฮะกับเมนูข้าวไก่ป๊อปของเนี่ย Pizza Company เนี่ยจริงๆร้านเขาก็จุดเด่นคือ pizza ใช่ไหมแต่เขาหันมาขายข้าวที่ทานง่ายสะดวกสบายแบบเนี้ยแล้วราคาแค่79
ครับ
บาท
ไม่ผมว่ามันดีอย่างหนึ่งมันดีตรงที่ว่าสำหรับบางคนที่แบบอาจจะแบบบางทีมาคนเดียวแล้วแบบเรากิน pizza ก็อาจจะหนักไปเฮ้ยเอาอะไรง่ายๆเป็นข้าวไก่ป๊อปอะไรเงี้ยผมว่ามันก็โอเค
ไม่ไหว ครับผมเอาเป็นว่าเซียนอยากให้อร่อยยิ่งขึ้นนะ
ครับ
<laughs> กินคู่กับเป๊ปซี่เลยครับผมเขาการันตีว่าความอร่อยเพิ่มทวีคูณแน่นอน
นะครับผม
100% นะฮะ
พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดมากินทรงนี้แล้วเนี่ยยังไงก็กินคู่สักหน่อยหนึ่งนะฮะก็น่าจะมีปัญหาอะไรโอเคคะแนนภาพรวมมาก่อนเลยฮะเราเรียกว่าอะไรดีว่าซีรีส์ข้าวไก่ป๊อป
ครับผม ด้วยความที่ ก็ได้ผมชอบมากเพราะว่าด้วยราคาที่ถูก79 บาทเท่านั้น
ครับ
และปริมาณบอกตรงๆ ปริมาณเยอะมากเอาเป็นว่าถ้วยเดียวอ่ะถ้าเป็นคนที่กินไม่ใช่ระดับเซียนอ่ะ
ทำไมต้องพูดให้รู้สึกสะดุ้งด้วย
อิ่มนะ ถ้วยเดียวอิ่มนะแต่ระดับเซียนอาจจะต้องกินสักประมาณ2ถ้วย
ครับ โอเค
ผมให้ไปคะแนนเท่านี้ครับ 959,990 คะแนนละ
ส่วนสำหรับผมนะฮะคือจริงๆก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่องข้าวกับไอ้เรื่องไก่เนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆรู้กันก็จะรู้ว่าผมเป็นคนชอบไปกินแหละแต่ว่าตอนนี้พอมาเจอการเปิดตลาดใหม่แบบนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับโดยภาพรวมแล้วผมโอเคกับมันมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมให้ไป 851,112 ครับ
โอ้นี่แหนนฉลาดนะ112
คือจริงๆผมอ่ะเป็นคนที่กินค่อนข้างจุอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ
หนึ่งอันของผมเนี่ยน่าจะไม่พอแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงว่าสำหรับคนทั่วไปผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วก็อร่อยดีด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าถามผมเนี่ยอาจจะเป็นเพราะความหลากหลายที่เขามีเนี่ยบางทีผมมีความรู้สึกว่าผมเลือกยากมากแต่ถ้าให้ผมเลือกผมก็จะเลือกรสชาติที่มันจัดจ้านหน่อยเท่านั้นเองนะครับมันก็เลยอาจจะติดนิสัยแล้วก็อีกนิสัยหนึ่งก็คือเรื่องของซอสด้วยผมว่าเมื่อกี้เรากินกันแบบไม่ติดซอสนะครับนั่นคือเรื่องที่ดีที่สุดนะครับฝากก่อนไว้ก่อน
ครับผม อ่า อ่า อ่า
ประมาณนั้น
ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทปนี้นะครับผมก็
ครับผม
นอกจากข้าวไก่ป๊อปแล้วก็อย่าลืม pizza ด้วยนะครับผม Golden Cheese
ยังไง คือ The Pizza Company ยังไงเขาก็มี pizza นะครับผมประมาณนั้น
ถูกต้อง เฮ้ยใครที่ยังไม่เคยกินหน้า Golden Cheese อันนี้ผมแนะนำจริงๆนะมันอร่อยมากจริงๆ
อย่าลืมแล้วกันนะฮะก็เหมือนเดิมครับใครชินช่องทางไหนก็จัดไปนะฮะเริ่มจากที่1112นะครับก็โทรไปได้นะครับ
หรือว่าจะไปกินที่ร้านก็ได้
ครับผมถ้าเกิดเดินแล้วเหนื่อยอย่างเมื่อกี้นะฮะที่พวกเราเดินไปแล้วรู้สึกว่าอันนี้ก็มีแอปด้วยเรามีมือถืออยู่แล้วนะครับก็มีแอปมาใหม่ด้วยนะครับถ้ายังไงก็ลองดู
ฮะ ถูกต้อง ใช้ง่ายสะดวกสบายนะครับผม
ถูกต้องครับผม
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ OS ด้วยนะฮะ
อ่า
ใครที่กินแล้วชอบเมนูไหน
อ่า
บอกกันหน่อยว่าพี่ครับผมชอบไก่ป๊อปเกาหลี
อ่า
ก็ฝาก pizza อันนี้ด้วยกันนะครับผม
pizza golden cheese นะครับผม
ครับผม ขอบชีสสีทองพร้อมเบคอนกรอบเฮ้ย
เอ้ย
มาแน่นๆอย่างนี้เลยสำหรับเบคอนนะฮะ
อันนี้สำหรับว่าใครที่แบบว่าอยากลองหน้าใหม่ๆบ้างนะครับอันนี้เขาก็เพิ่งมา
ครับผม
โอเคนะครับถ้าเกิดยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรีวิวเหยียบล้านของพวกเราวันนี้พวกเราสองคนไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
กินดีครับพี่น้องรออะไรเอาอันนี้มาหนึ่ง
ตี อดแล้วตี
ฮะไม่ต้องให้มันกินไม่ต้องให้มันกิน
ได้แค่นั่งหลังกล้องอะตี
ให้มันถือบอร์ดของมันไปอ่ะดีไม่ต้องไปยุ่ง
ไอหลอดทำมาเป็นมอง
รออยู่
<laughs>
โอเค
พี่ตาตัวทีเขายืนรอเนี่ย
จริงป่ะโอเค